เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 73 กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับหลังจาก EP ที่แล้วนี่ E5 ของเรานี่ก็ต้องบอกว่าสะบักสะบอมมากๆจริงๆนะฮะทุกคนแถมทำทุกวิถีทางนะฮะถึงแม้จะเสี่ยงชีวิตก็ตามนะฮะที่จะเอาดอกฤดีอาวรณ์เนี่ยมาช่วยชีวิตหวังตงนั่นเองนะฮะทุกคนแต่สุดท้ายช่วยชีวิตหวังตงได้นะฮะแต่ตัวเองเนี่ยนอนโคม่าหนักมากจริงๆนะฮะทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าการรักษาครั้งนี้เนี่ยจะใช้เวลานานแค่ไหนนะฮะเพราะว่าบรรดาอาจารย์เองเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะครับว่าไม่สามารถที่จะรักษาได้นะตอนนี้นะฮะก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเนี่ยจะทำให้อีห้าวของเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองทุกคน เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อใน EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ มาครับ
ตอนที่ 73
ตอนที่ 73แต่มันน่ากลัวมากเลยทุกคนเนาะ
การแข่งขันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
เออว่ะ
ไม่รู้ว่าหวีเฮาจะฟื้นทันหรือเปล่า
เออว่ะ
เมื่อครู่นี้คนเยอะข้าจึงไม่พูด แต่เจ้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักถังต้องเตรียมใจไว้ก่อน ถึงหัวหวีเฮาจะฟื้นขึ้นมา
ยังมีงานประลองอีกอะ
ก็เกรงว่าอาจจะพิการ
ทำไมอะ ทำไมต้องพิการล่ะ ไม่มีความหวังเลยเหรอ
ผ่านมา3 วันแล้ว วีเฮายังไม่ฟื้นเลย
อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นางโง่เอ้ย
เจ้าฟื้นแล้วเหรอ
ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ เห็นเจ้าเจ็บหนักขนาดนี้ใจข้าแตกสลาย
ตงเอ๋อ ตอนเจ้าหมดสติข้าถึงได้รู้ว่าเจ้ามีความสำคัญมากแค่ไหนในใจข้า
โอ้ตาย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 
ไม่ว่าต้องจ่ายด้วยอะไร ข้าจะไม่ยอมเสียเจ้าไปเด็ดขาด ใครก็ไม่มีทางชิงเจ้าไปจากมือข้าได้
อุยเฮา ข้ารักเจ้า ไม่ว่าต่อไปจะเป็นยังไง เราจะเผชิญมันด้วยกัน
โอ้ตายแล้ว ผ่านไปอีกบททดสอบหนึ่งเลยนะของคู่เนี้ย
อาการเป็นไงบ้าง
ประมุข ที่ร้ายแรงคือมีพิษอัคคีน้ำพุหยางตกค้างอยู่ในหัวใจของหวีเฮาหากพิษกำเริบก็จะอันตรายถึงชีวิตได้ต้องทำการเปิดหน้าอกดึงความร้อนออกมา
เอา
เปิดหน้าอกเหรอ
อ๋อ
ไม่เป็นไรตงเอ๋อ
ผ่าตัดเหรอ
ข้าเชื่อผู้อาวุโสจวง
อุยเฮา
โอ้ย
ข้าจะคอยคุ้มครองเจ้าเอง
เฮ้ย เออ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
อืม นี่ไงความเป็นวิญญาณยุทธ ผ่าตัดก็ไม่ได้ผ่าตัดธรรมดาหรอก
ผู้อาวุโสจวง เริ่มเลยครับ
ได้
กริดน้ำแข็งเหมัน
เออ
ใช้มาตรการน้ำแข็งรักษามาตรการอัคคี
ทำเองอะ
ลมวสันไม้เขียวเหี่ยวเฉาตะวันสาดส่องเขาเดียวเปลี่ยวลึกทักษะที่หกย่าคืนวสัน
โอ้ my god
อดทนไว้นะวีเฮา
โหดไปป่ะ ทำด้วยตัวเองอะ Yes ได้แล้วป่ะ
กลับที่เดิม
ขอบคุณผู้อาวุโสจวง
ส่วนอันตรายหลักถูกกำจัดแล้วแต่ด้วยพลังดินธาตุน้ำแข็งมหาศาลทำให้เขายังควบคุมร่างกายตนไม่ได้พลังจึงถูกกดเอาไว้ที่สามวงแหวน
วีเฮา เจ้ารักษาตัวให้ดีเรื่องการแข่งขันให้พวกไปเป้ยจัดการ
ศิษย์พี่ใหญ่กับเสี่ยวยามีบุญคุณกับข้า ช่วงสำคัญเช่นนี้ข้าทิ้งไม่ได้ไม่ได้ผู้อาวุโสเสวียนในฐานะผู้ควบคุมหลักข้าต้องนำสำนักถังลงแข่งข้ามีวิธี
หรือว่าเจ้า
ย้ายพลังฟ้าดินไปเก็บไว้ที่แขนและขาของข้าทั้งสองข้างพลังก็จะกลับมา
ไม่ได้ทำเช่นนี้เจ้าอาจจะพิการได้
ผู้อาวุโสเสวียนข้าทำได้แน่
อีกแล้วเหรอ เสี่ยงอีกแล้วเหรอ
หวีเฮาข้าจะสนับสนุนเจ้าทุกอย่าง
มัทกะน้ำแข็งสามารถแช่แข็งได้ในเวลาครึ่งปีขาจะไม่เป็นอะไร แต่ว่าอย่าให้เกินครึ่งปี
ขอบคุณครับ
ก่อนลงแข่ง ต้องเตรียมของบางอย่างให้เจ้า
ปึ้ง อ่ะเห็นไหมเหมือนห้องผ่าตัดปะ
เรียบร้อย
ปึ้ง แปลว่าเรียบร้อย
โอ้โห
ทักษะที่สาม พยัคฆ์ขาวสวนจำแรง
โอ้ย ห่างกันเยอะ ห่างกันเยอะนะมังกรทองแล้วนะ
โอ้ย เกินต้าน
ฝึกกับหัวหน้าทุกวัน เวลาผ่านไปเร็วมากพรุ่งนี้ก็ต้องไปแข่งกันแล้ว
แต่ทีมนี้เหมือนสื่อไลเคอร์เจนเก่าเลยอะ
ขนาดว่าหวีเฮานั่งรถ มือเดียวยังจัดการเจ้าได้
ทีมเนี้ย
ว่าหวีเฮา การแข่งขันในครั้งนี้ข้าต้องชนะเจ้าให้ได้
เฮ้ย มาพี่ชายโถ อู้ นี่ไง ยูนิฟอร์มฮะ อืม เหมือนทหาร โอ้ยเซียวๆน่ารักจังเลยอะ เข็นรถเข็นเหรอ กวางตง โอ้โห สุดยอด เป็นลายน้ำแข็งที่แบบ ดี ยูนิฟอร์มดี
ไม่ต้องยืนประกบก็ได้
สำนักถังถูกต้อง
มาดูเวอร์ไป
เจ้าเป็นที่พึ่งในการคว้าชัยของเรานะ
ซาสือพูดถูก สำนักถัง
ไปกันไปกัน
ขอให้สำนักถังชนะกลับมานะ
มาเลยครับ สุริยันจันทรา
เสด็จพ่อเป็นยังไงบ้าง
ฝ่าบาทจะหมดสติอยู่บ่อย
แล้วพวกทหารล่ะ
ๆไม่เคลื่อนไหว ตั้งแต่เราคุมกองทหารเมืองแห่งแสง ก็ไม่ต่อต้านแล้วเพคะ กองทัพจักรวรรดิครึ่งหนึ่งอยู่ในมือเรา ส่วนในมือฝ่ายตรงข้ามมีแค่1 ใน 5
เมื่อข้าครองราชย์แล้วพวกเขาจะกล้าแข็งข้อ เจ้าก็ไปดูหน่อยนะ
เพคะ
เจ้าทำได้ดีมากจุ๋ยจือเมื่อข้าขึ้นครองราชย์จะตั้งเจ้าเป็นราชินี เมื่อรวมแผ่นดินเสร็จ เจ้าจะเป็นแม่ทัพใหญ่ของข้า
ขอบพระทัย
นี่หลอกปะเนี่ย
เตรียมการแข่งเกือบเสร็จแล้ว
ขายฝันวะเนี่ย
ฟังโรงเรียนสื่อไลเคอร์มาแล้ว แต่อย่าเพิ่งไปยุ่ง ข้าอยากเห็นว่าพวกเขากับคนของเรา ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ไปเชิญท่านจงหลีมาที ข้ามีเรื่องจะหารือกับเขา
เพคะ รัชทายาท
แต่พอไม่ใส่แว่นแล้วก็จำหน้าไม่ได้ไง เสียจือ สวยอะ เนาะ เป็นอนิเมะที่แบบ สวยจริง
เราถึงเมืองแห่งแสงแล้ว
detail อะไรดีมาก
ว้าว อาวุธวิญญาณเยอะจัง
ดูดิ
เมื่อเทียบกับเมืองเหล็กเช่นนี้
ถนนอาหารหมิงเย่
เมืองสื่อไลเคอร์ดูมีชีวิตชีวากว่ามาก
ห้างสรรพสินค้าหมิงเย่ โรงแรมหมิงเย่ เรามาถึงแล้ว
ท่านเป็นแขกที่มาร่วมการแข่งขันใช่ไหม ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมหมิงเย่
ดูเหมือนทั้งโรงเรียนและสำนักต่างก็พากันมาพักที่นี่
ไหนล่ะสื่อไหลเคอร์ล่ะ แชมป์เก่า
โรงแรมหรูสุดๆเลย คนมารายงานตัวเยอะมาก
สุดยอดวิญญาจารย์กับวิศวกร1 ใน 5ทั่วดินแดนคงอยู่ที่นี่กันหมด
โอ้
พวกเจ้ารอสักครู่นะข้าจะไปรายงานตัว
กลิ่นอายอันตราย
หืม ถังยาเหรอ
เขาเป็นใคร อ๋อ
ถังยาหรือเปล่า
อาจารย์สิวยา
เสี่ยวยา เจ้าหายไปไหนมาตั้งหลายปี เจ้ารู้หรือเปล่า ข้าตามหาเจ้าจนทั่ว
สิพี่ใหญ่ระวัง
อืม นั่น คืออะไรอ่ะ
จางเผิงพรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่อง
เมื่อกี้ย่างเงินคลามปะ ดูนะตอนนี้ ไปอยู่ทีมไหนอ่ะ
เสี่ยวยา
สิพี่ใหญ่ใจเย็นก่อน
เกิดอะไรขึ้น พลังของเซียวยาทำไมถึงมีกลิ่นอายของวิญญาจารย์ปีศาจ
ฮะ ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
ตงเอ๋อช่วยรักษาสิพี่ใหญ่ที
อ๋อ ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
พาพี่ใหญ่ไปส่งที่ห้องก่อนนะ
ราตรีสวัสดิ์ท่านผู้หญิง
สิพี่ใหญ่ อาจารย์สิวยาคงไม่อยากทำร้ายท่าน และจะถูกพวกลัทธิวิญญาณควบคุม
แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่านางอยู่ไหนไม่ต้องห่วง เราต้องช่วยเซียวยาให้ได้
ลัทธิวิญญาณคือวิญญาณปีศาจที่ยากคาดเดา แต่กลับมาเปิดตัวอย่างเปิดเผยเข้าร่วมการแข่งขัน
อืม
คิดว่าคงได้รับอนุญาตจากจังหวัดสุริยันแน่
ลัทธินี้ก่อตั้งโดยวิญญาจารย์ปีศาจส่วนจักรวรรดิมีวิทยาการอาวุธล้ำสมัย และทั้งสองฝ่าย ร่วมมือกับพวกเขา
คนของรัชทายาทว่ะ
ต้องมีเป้าหมายที่ชั่วร้ายแน่
อ๋อ
ฮะ
ถ้าหากเราคาดการณ์ถูกต้อง มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่สำนักถังหรือสื่อไหลเคอร์จะแก้ไขได้ วีห้าว จะไปคุยกับองค์หญิงจิวจิวของซิงหลัวหน่อย
ได้
งั้นข้าไปด้วย ถ้าสำนักถังกับซิงหลัวร่วมมือกันได้แล้วก็ มันก็เป็นประโยชน์กับเราทั้งคู่ พวกหวีเฮา นั่นเป็นเรื่องจริงเหรอ
ล้วนเป็นเรื่องจริง
วิญญาจารย์ปีศาจเป็นศัตรูทั่วดินแดน จักรวรรดิสุริยันร่วมมือโจงแจ้ หมาป่าใจละโมบเผยตัวแล้ว อุยเฮา ขอบใจที่มาบอก
พี่จิวจิวเข้าไปได้ไหม
เสียงนี่มัน
ใครอะ
ชุดใหม่ของเจ็ดประหลาดแห่งสำนักถัง
งานเข้าแล้ว
ถังหยาเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์เงินคราม ระดับตอนเปิดตัวคือระดับ 76
โอ้76เลยเหรอ เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใน EP ที่ 73 นั่นเองนะฮะสำหรับณตอนนี้นะฮะตัวอีเฮาของเราเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนถึงแม้ว่าร่างกายเนี่ยจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะฮะแต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องนั่งรถเข็นกันไปก่อนนะฮะทุกคนแต่ด้วยภาระหน้าที่นะฮะที่จะต้องนำทีมนะฮะตัวสำนักถังเนี่ยเข้าร่วมงานประลองนะฮะก็ไม่สามารถที่จะยกเลิกได้จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าขาดตัวอีห้าวไปนะฮะตัวสำนักถังเนี่ยก็อาจจะแบบประสิทธิภาพลดลงเยอะมากๆเลยนะฮะทุกคนก็เลยต้องตัดสินใจนะฮะที่จะย้ายพลังฟ้าดินของตัวเองนะฮะจากแขนขานะฮะทำให้ตอนนี้นะฮะก็เหมือนมีน้ำแข็งเนี่ยเกาะอยู่นะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะเดินเหินได้นั่นเองนะฮะทุกคนแต่พอมาถึงที่สุริยันจันทราเท่านั้นแหละทุกคนสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์นะฮะนั่นก็คือได้เจอกับถังหยาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถังหยาไม่ใช่ถังหยาคนเดิมแล้วเนี่ยทุกคนเพราะว่าดันไปเข้าร่วมนะฮะกับลัทธิศักดิ์สิทธิ์นะฮะซึ่งถือเป็นวิญญาจารย์ปีศาจนั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็เริ่มต้นมาเนี่ยโอ้โหเลเวลเนี่ยไปถึงระดับที่ 76 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแถมยังมีพลังย่าเงินครามที่น่ากลัวมากๆเลยนะฮะทุกคนแล้วก็เปิดตัวมานี่ก็คือทำร้ายพี่เป้ยไปแบบหนักมากจริงๆทุกคนแต่ด้วยความที่พี่เป้ยเองเนี่ยก็ไม่รู้จะต่อสู้ยังไงนะฮะเพราะว่าวินาทีนั้นเนี่ยดีใจมากๆนะฮะที่ได้เจอถังยานั่นเองนะฮะทุกคนแต่ก็ไม่รู้นะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังในเรื่องนี้นะฮะทำไมถังยาเนี่ยถึงต้องไปเข้าร่วมกับลัทธิศักดิ์สิทธิ์นะฮะทุกคนอันนี้เดี๋ยวต้องรอหาคำตอบนะฮะทุกคนแต่เชื่อว่ายังไงนะฮะเหล่าบรรดาสำนักถังเนี่ยไม่ปล่อยให้ถังยาอยู่ที่นี่แน่นอนนะฮะทุกคนเพราะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยยังไงนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับและที่สำคัญนะฮะลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะร่วมมือนะฮะกับฝั่งสุริยันจันทราอีกทุกคนแล้วก็จะได้เข้าร่วมนะฮะการประลองวิญญาณยุทธในครั้งนี้ด้วยนะฮะบอกเลย ยังไงนะฮะการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยดุเดือดและมันแน่นอนนะฮะทุกคนแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีเรื่องอะไรพีคๆเนี่ยเกิดขึ้นในการแข่งขันอีกหรือเปล่านะครับยังไงก็รอติดตามไปด้วยกันละกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไง EP นี้จบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ